วัสดีจ้า สาวจีจี้พาเลาะคนโพนพิสัยเมืองบั้งไฟพญานาคจ้ามื้อนี้ก็สิมานำเสนอ ต้นพริกป่าหรือว่าต้นคุดป่าเนาะค่ะสิเป็นใบคล้ายๆต้นพุทธรักษาเนาะค่ะ ถ้าเด็ดใบออกมันจะเป็นอย่างเนาะจ้ะ คุณยายเอามาตาดง ดงเรื่องแค้นมันจะ อยู่หม่องที่มีน้ำคุ้มๆโอ้มันจะเป็นหม่องชุ่มๆจื้นๆนะจ๊ะจะเป็นดงเป็นดงเป็นป่าจ้ะจะขึ้น อยู่น้ำค่ำจ้ะจะเป็นแบบนี้ จะมีอย่างแบบนี้จ้ะ สรรพคุณกับท่านต่อ เหตุการณ์ปัจจุบันบ้านเมืองเดี๋ยวนี้เลยจ้ะ มื้อเช้านี้ อันก็มีคนตายผู้หนึ่งอยู่ทางตำบลบ้านโพนนะจ๊ะเพิ่นหลังจากเพิ่นไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะจ๊ะก็บ่รู้ว่ามีโรคประจำตัวอิหยังแน่แต่ปกติก็เห็นเพิ่นไปขายของทุกตลาดนัดทุกครั้งทุกครั้งก็เห็นเพิ่นเนาะจ๊ะเพิ่นว่าเพิ่นหันใจบ่ออกหันใจบ่อิ่มว่าซั่น กัน มีผู้ไปปั๊มหัวใจแล้วก็บ่คืนจ้ะ ก็ได้อยู่ในโรงเย็นแล้วจ้ะในตอนนี้ ยายไปฉีดวัคซีนมาจ้ะก็มีอาการคือกันกับเพิ่นนะจ้ะแต่ว่ายายได้ยาตัวนี้แหละจ้ะเทิงต้มกินเทิงย่างเนาะค่ะ คุณยายห่วยไข้อยู่อาทิตย์หนึ่งไหมค่ะแต่ตอนนี้ก็ไปอยู่บ้าน นำลูกชายแล้วจ้ะไปเกี่ยวข้าวไปนอนเฝ้าไร่เฝ้าเถียงให้ลูก <laughs> กันปูปลาหน้าเหนียวหลายไก่หลายเนาะค่ะกันบ่นอนเฝ้าก็คนก็มาลักผู้อยู่ใกล้ๆนั่นล่ะลักเอาหั่นก็ได้ <laughs> บ่ไก่จักเม็ดนี่เดี๋ยวนี้ <laughs> ค่ะ จ้ะก็สาวจีจี้ก็เลยเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่มีอาการหันใจบ่ออกหันใจบ่อิ่มเนาะค่ะนี่ล่ะต้นคุดป่านี่ล่ะจ้ะก้นเอาหากเพิ่นเลยเด้อจ้ะก้นเอาหากเพิ่น คันเป็นคักๆไว้ๆนี่ก็ยำกินเลยจ้ะนำยำกิน ยำกิน บ่มีแนวฝนก็ยำกินเลยจ้ะยำแล้วก็เอามาต้มเด้อจ้ะ ประโยชน์นี่มองลำต้นใบนี่ก็ เอาใส่หม้ออันสมุนไพรเฮาจ้ะขึ้นอบขึ้นย่างเลยจ้ะแล้วก็หากนี่เฮาก็ฝนกินยำกินเลยนะจ้ะคันผู้ใดมีอาการหันใจบ่ออกหันใจบ่อิ่มหลังจากไปฉีดวัคซีนมาแล้วคันแม่นกระทบกระทั่งทางใดก็ขอประทานอภัยได้จ้ะแต่ว่าก็มีอาการเป็นจั่งซั้นจ้ะสาวจีจี้ก็เป็นอาการแบบหันใจบ่ออกหันใจบ่อิ่มนะจ้ะไข้พร้อมเนาะค่ะแล้วก็เป็นเมื่อยๆลอยๆแม่จ้ะหลังจากไปฉีดวัคซีนมาแล้วอันผู้เพิ่นบ่มีผลบ่มีอาการก็ดีใจนำอยู่ดอกค่ะแต่ว่าสาวจีจี้ก็มีอาการคุณยายอยู่เฮือนนี่ห้วยไข้อาทิตย์หนึ่งว่ามันสิบ่ยั่งนำลูกหมดแล้วจ้ะก็ได้ต้นอันนี้แหละจ้ะซอย บรรเทาอาการก็ดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ห้วยฝนกิน มือที่แรกเป็นที่แรกว่ามัน 6-7 เที่ยพุ่นละจ้ะเห็นยายแล้วฝนกิน ก็อยู่นำเลาจ้ะเจ้าของก็มีอาการเมื่อยลอย ค่ะก็กินน้ำยายคือกันนะจ้ะ ก็ได้ยาตัวนี้ล่ะก็ได้สมุนไพรอันนี้ล่ะจ้ะต้นคุดป่านะคะนี่ อยู่น้ำเป็นอยู่น้ำดงน้ำค่ำแม่จ้ะ นี่ยายเราเอามาปลูกค่ะว่ามันหายากต้นน้อยๆเบี้ยน้อยๆก็มีจ้ะนี่ ถ้าเฮาเด็ดออกมันจะมีจั่งซี้เป็นยาง เป็นยางแบบนี้แหมจ้ะ หามาปลูกหามาไว้ถ้ากินเด้อจ้ะผู้ใดมีอาการแพ้ยาเนาะ แพ้วัคซีนนะจ้ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า ยำกินเลยได้อจ้ะ หากมัน หากของต้นพริกป่าขุดป่าจ้ะ ยำแบบนี้เลยจ้ะยำเลย อุกอังเอาเนาะพี่น้องเนาะจักว่ามันโรคเป็นภัยอีหยังดอก เกิดมาก็บ่เคยพ้อ <laughs> ยำอย่างเดียวจ้ะสาวจีจี้ยำอย่างเดียว